กราบสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพง เบิดสุขุสุคนเด้อตอนนี้ก็ฝนตกย่อยๆพี่น้องน้ำแม่น้ำโขงกับน้ำขึ้นแห้งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยพี่น้องพังไทยเอ้ยคิดฮอดบ่าวแพงอยู่บ่น้อพูนพูนเห็นแต่ไพ่ โควิดหายเจอกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าขามไปเล่นเด
สิลอยน้ำขามไป้อยู่พี่น้องลงมาคล้องคู่มือคู่มือ
บ่าวแสงพี่น้อง
ยัดว่ายน้ำขามฝั่งไทยพี่น้อง เพื่อเพิ่นบ่อยผ่าน
จับจับมึงเบิ่ง
บ่เห็นหน้าเห็นหลังคาก็มีแห้งเนาะพี่น้องเนาะเห็นแต่ไผ่ยิบยับยิบยับฝั่งนั้นเป็นฝั่งสนุมานเด้อพี่น้องเด้อ อำเภอสนุมานเนาะจังหวัดอำนาจเจริญ ทั้งเทิงสิเป็นดอนตาลพี่น้อง
เห็นบ่แพง
ฮะ
มันก็ห้า ห้า
ทั้งเทิงสิเป็นดอนตาลเนาะ มื้อนี้ก็มาบ่าวแสงกับอ้ายกองมาพี่น้องหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องอาชีพบ่าวแพงเนาะหาปูหาปลา พอได้ขาย
หนาว
ใส่อยู่ใส่กินพี่น้องเอ้ยชีวิตประจำวันมันก็ต้องใส่เงิน
ชีวิตคนชาวโคก
คนชาวน้ำชาวโคกพี่น้อง <laughs> ชาวโคกชาวนาเนาะ
ชาวโคกชาวนา ยามนาเห็ดนา
น้ำโขงก็ขึ้นพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกพอขนัวเนาะ
วันนี้หนาวพี่น้องเอ้ย
กินฮอดเด้อพี่น้องพังไทยเด้อซูมเข้ามาใกล้ๆพี่น้อง จังหวัดอันอำเภอสนุมานเนาะสิเป็นตลาด ถ้าโควิดหายเจอกันพี่ขามไปเล่น
จับได้ไหมครับ หาเก็บอันนะครับเก็บทิ้งไว้ก่อน ผมไฟไว้เนี่ยให้อยู่
โอ้พี่น้อง เริ่มมืดแล้วเนาะ
อืม ก็ปล่อยดาวมา
บ่เห็นหน้าเห็นหลังคา
ปล่อยดาวมาเมื่อนะ
ก็ดีใจ
ไอ้ปลาของเดียวมือมาก่อนนั่นน่ะ
เห็นอุแอ่งน้ำเนาะพี่น้องเนาะ อืม
เห็นด้วยอันนี้กูได้ปะ
เนาะ
โอ้โห
บ่แพงก็คือสิจับโทรศัพท์ถ่ายให้เบิ่งบ่ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากสภาพอากาศฝนตกแห้งพี่น้อง เนาะ บัดขึ้นมาบ่แพงสิให้เบิ่งได้หน่อยหรือได้หลายเด้อ แม่น้ำโขงขึ้นพี่น้อง แม่น้ำโขงขึ้นแห้งพี่น้องเอ้ยผู้
โอ้ถึงทำมือเขามาทึกวางแล้วแพง
โอ้พี่น้อง
สิเด้อครับ กัน เก็บของไว้สิเด้อ
คิดฮอดเด้อคิดฮอดเด้อพี่น้องฝั่งไทย คิดฮอดน้ำเด้อคนอยู่ฝั่งไทยเด้อเบิดสุขุสุคนพี่น้องอู้ขนัวเลยตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วพี่น้องมาเบิ่งปลาบ่าวแพง
เออ
อู้พี่น้อง ได้หลายเติบเนาะมื้อนี้ถือว่ามานมานพี่น้อง
ว้าย มาในรอบแรก
ปลากดพี่น้องปลากดมีแต่ตัวใหญ่ๆปลากด
อือหื
อู้
อ ปลาพี่น้องเอ้ยปลาพี่น้องมีจังหวะปลา
อื ม
เอาเอาผ่านครับ
เอาน้ำแข็งลงอ่ะ
อืม
อู้สุดยอดเลยพี่น้อง มานพี่น้องมาน
ปลา
ฝั่งนั้นเห็นแต่พี่น้องฝั่งไทยพี่น้อง ไผแมปมับแมปมับอยู่เนาะ โควิดหายเจอกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแสงก็
ปิดไปเพื่อนไปเอาไว้ถุงหนึ่ง
จีปลา เทลงเบิดลงโลด
เนาะ
เทเทเบิดโลด
เอาขึ้นมาตู้อยู่ที่ดีกว่า
เนาะบรรยากาศ ริมแม่น้ำโขง กินปูกินปลาเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดแบบนี้โลดพี่น้องนี่กินข้าวกินน้ำ วางไปเลย บ่าวแสงจีปลา
ชอบบรรยากาศจะมารักในไร พี่น้องเอ้ย วิถีชีวิต
มื้อนี้บ่าวแพงหมานตั้งแต่หัวแรงเลยพี่น้องมื้อนี้
บ่แซงบ่มานวันนี้พี่น้องเอ้ย
จีปลาพี่น้อง
เออบาด
จีปลา
ได้พามันขึ้นไป
ปลาน้อยเขาพี่น้องเหมือนจี
ได้หลายกว่ากูอยู่บอกกูแพงก็แพงหรอก
มกเข่า
จีปลา
มกเข่ามกเข่า
จบ
บ่าวแพงก็ใส่น้ำแข็งใส่โฟมปิดไว้พี่น้องพี่น้องเนาะเพื่อความสดใหม่ของปลา เยอ้วนก็ได้หลายก็ได้เยอ้วนก็เอาไปขายนำพี่น้องตัวบ่งามเพิ่นก็เฮ็ดปลาแดกเนาะไว้กิน
อืม
ตัวงามเพิ่นก็เอาไปขายนำพี่น้องพอได้เงินค่าน้ำมันเนาะ
อืม
หาไปจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย
เกือบบรรยากาศ
ปลาเขาอยู่แล้วยี่เนี่ยถึงเลย
หาปูหาปลา พอมีรายได้เข้าครอบครัวบ่าวแพงก็ได้
เล็กน้อยพี่น้องเอ้ย
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคน
แต่ขาบัตรเติมเงิน
ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคนและก็ผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคน มากินข้าวนำกันพี่น้องบรรยากาศก็ หนาวแน่น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ลมโวยโวยหนาวจนสถาน
กูก็ตึกเอาแต่บทเก่าแล้วแพงเลยกูจะเต็มของอยู่นะ เรื่องว่านี่บ่ได้ได้
ลงมาทางนี้บุตรปลาเนาะ
ขึ้นไปตึกเอาแต่บทเดียวเฮ้ย
หนาวจนสถานพี่น้อง
เป็นปลาฟู มีปลาเขาทั้งนั้นเลยทีเดียว
อืม
เราครับ ปลามีแต่ต้นน้อยๆทั้งกลุ่มนะ
เขาครับ
อันนี้รอบแรกได้พี่น้องขึ้นกินข้าว
บ่ รอบแรกเลย
กะกินข้าวแล้วหลังจากกินข้าวแล้วก็สิไปตึกอีกพี่น้อง
อีกคนละของ แล้วก็เมื่อพี่น้อง มื้ออื่นเด็กๆลุ้มเลยมื้ออื่นนี่ เขาได้ปลาอีกไง บางคนลงหลายมันบุเขาปลากันเห็นเขาเชิง
บ้าเห็นบ่สุดนะ
เนาะ
เออ
ปลาเขาอยู่พี่น้องเขาตอนหัวแรงเนาะมื้อนี้
อันนี้มันยังบ่เข้าคักอะไรมันน้ำเขาก็ขึ้นใหม่ๆขึ้นใหม่
พี่น้องฝั่งไทยก็เห็น
น้ำยังขึ้น
โพด
แต่ไผเพิ่นพี่น้อง
เรื่อยๆเนาะ
เออขึ้นใหม่โพด
โควิดหายเจอกันเนาะ
อันน้ำขึ้นจึ้งเนี่ยจังหน่อยมือหนึ่งสองมือเออเอาเบิดเข้าลงมา
ขึ้นฮอดเบิดทุกคู่ทุกคนพี่น้องเอ้ย
อ่า
เขาพังเขา
ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวและก็ต่างประเทศ อ้าวไฟบ่าวแพงฮอดเฉยผู้ <laughs> เห็นไฟบ่าวแพงบ่พี่น้อง โอ้ โอ้ โอ้ฮอดลักสถานีผู้ <laughs>
จะขอหรือบ่
ฮอดนั่นแหละผู้ นะเห็นเห็น เห็นในกล่องฮอด ฮอดพังนะเฉยพี่น้อง นะพี่น้องรอเบิ่งรอชมอีกรอบสองเนาะรอบนี้บ่าวแพงกะสิจีปลากินข้าวก่อนพี่น้อง
หักขดใหม่มาดู
จีปลากินข้าวก่อน
กินข้าวอุ่นท้องก่อน
ก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง เป็นเวลาตีสี่กว่าพี่น้องสิตีห้าแล้วเนาะ มาเบิ่งปลาบ่าวแพงพี่น้อง ยายอ้วนก็ตื่น ตีห้าละ หนาวพี่น้องเอ้ยฝนตก
สบายดีพี่น้อง หนาว
ฝนตก ปลาเนาะ อุ้ยได้หลายคัก
เอาไปขายนะ
แพงกะสิให้ยายอ้วนเอาไปขายนำเนาะพี่น้องเนาะพอได้เงินใช้ ในครอบครัว
ได้เงินใส่น้ำมันน้ำมันพี่น้องเอ้ย
สุดก็มีพอน้องดีๆโต๊ะเนาะพี่น้องเนาะจองมาแล้วสามโล บ่ได้ใส่เลยพี่น้อง ปลา สดๆเลยพี่น้อง
น้ำแข็งจากถุงมาใส่
สี่ถุง
ปรากฏ เอ้าปรากฏได้สี่หาโตผู้ใด
ปรากฏกาเมี่ยนแกง อันนี้แล้วสีได้แกงกิน
กดหาโต
หนาวพี่น้องเอ้ยฝนตกอีกแล้ว แม่งก็หนาวแห้งพี่น้อง
อันยังอัน แห่เฮือนะฮะ
ฝนตก หนาวคักหนาวแหน่เนาะพี่น้องเนาะ
เอารถคันเดียวเด้อเขาเออมืออื่นขับเดียวป้าไปส่ง
พี่น้อง ปลากดพี่น้องอันนี้ แกงกินแซ่บ หาแบบนี้แหละพี่น้องพอได้
เอาเมื่อเขาตู้เย็น
อ่า มีเงินใช้ในครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวนี้นะเอาเมี่ยนแกง
อืม ปลาในใหญ่
คือบาท
ปิดเอาเมื่อเขาตู้เย็นให้อัน เลือกแล้วก็เอารวมกันตัว เลือกก็คือ
ปลาใส่ใหญ่นะ
เนาะ
เนี่ย
อันนี้
ปลาบูเอาออกปลาบูเอาไว้แกง
พอน้องดีๆโต๊ะเนาะพี่น้องเนาะ จองไว้สามโล
ปลาบู
เอาซิ่งมาติด
เดี๋ยววันจะใส่ตาสั่งช่างไปเลย
นะซิ่ง ซิ่งอยู่นะหาหอยตะเลน สิบโล
ในการล่าสุดแกเฮียคงเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าไอ้คงนั่นเอง ร้านค้าที่บ่แพงไปซื้อนั่นซื้อนี่นำเพิ่น ก็จองไว้แล้วสิบโลพี่น้องบ่ฮู้ว่า
แล้วก็มีเฮือนห่างๆหันสองโล
โลกลัวเขาได้เลย
โลตัว
ฮะ
กลัว
ขาดบ่
โอ้ย
แล้วคุณง่วยเขาแกะออกนะ
บอบอบออย่าไปเห็ด
เนาะ หลายๆเนาะพี่น้องมื้อนี้มานมาน
ใช่กองมามาละ
เดี๋ยวก่อนนี่ใช่อุ้ย
กิโล
โล
ปลา ตัวใหญ่ๆ สดๆพี่น้องแข็งเลยเนาะบ่แพงแช่น้ำแข็งมา
ได้โลขีดหนึ่งนะ
กด
ไว้
หนาวพี่น้องเอ้ยสั่นกับกับกับ
มันสิได้จักโลได้
กว่าสิได้เงินใช้ลำบากลำบนพี่น้องมุดน้ำบ่แพงกินน้ำไปหลายอึกมื้อนี่
หนาวแล้วพูดแห้งก็สิหนาว
น้ำมันเลิกเนาะพี่น้องเนาะ
ตู้เย็นเฮาน่ะมันสิพอบ่สามโลมันสอง
ยกสองยกสองคือมันนั่งอยู่ทั้งโคกเข้าเพลงไปยกสามต่อเลย
ตู้เย็นก็บ่เย็น <laughs> ตู้เย็นตายดอก ฝาปิดบ่ได้เนาะ
กูย่านตู้เย็นมันบ่อน แข็งแห้ง
ประโยชน์ต้องถือ
สามโลนี่มันสิเอาเขาได้ก็เอาเขาได้อีกบ่
อืมยันบ่ได้อยู่ใส่สามโลตู้เย็นก็ได้
เนี่ย มันเป็น
แต่ปลาเก่าค่ะมันกิน
เดี๋ยวว่าแพงสิขึ้นไปหาเบิ่งตู้เย็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
สามโล
ว่าบ่มีตู้เย็นตู้เย็นก็ ใช้งานบ่ได้
ได้รับเจ็ดแปดโล
เมื่อหานอนโหลดขั้นนี่เอาเมียนให้แน่
เอาพี่น้องมาฮอดบ่แพงก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแพงแหน่เด้อสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง
สบายดี